ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ต่อกันกับเกม Palworld EP ที่ 3 แล้วครับ EP ที่ 3 นี้ผมก็ได้มาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์ 1 นะครับ
เล่นไงวะกระตุกขนาดนี้
นั่นนะดิ
มีให้ไปลองแม่งก็ไม่อยากจะลอง
เวลาบอกให้ลองเซิร์ฟ รีใหม่ก็ไม่เอากัน คือตอนนี้ผมมาเล่นอยู่มาเล่นกับน้องชายนะครับผม
ไปลองเกมใหม่
ก็น้องมาเล่นไปได้ไกลแล้วแหละเนี่ยผมก็ ให้เขาทำอุปกรณ์มาให้ผมใช้เนี่ยชั่วคราวเนี่ยครับ เลเวลผมยังทำพวกปืนพวกอะไรไม่ได้ไงครับ ส่วนตัวผมก็เล่นไปได้เก็บเลเวลไปได้28แล้วครับเล่นไปเล่นนอกรอบมา ตอนนี้ผมก็จะมาไล่เก็บ นี่ครับไอเป็ดตัวนี้ยังไม่ครบ10ตัวนะตรงด้านบนนี่ครบหมดแล้วครับ จะไล่เก็บให้มันครบ ตามจำนวน10ตัวเพื่อเก็บเลเวลมันจะทำให้เก็บเลเวลไวขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะอยู่แถวนี้ทั้งหมดเลยนะ ขึ้นทางเหนือเนาะ เหนือเหนือเหนือโอเค ตอนนี้คนเยอะครับมันจนทางกระตุกนี่16/32ก็กระตุกละ ก็พอดีก็คงจะเล่นลำบากนิดๆอะ แต่ก็พอไปได้อยู่เป็นเซิร์ฟเวอร์ดีสุดแล้วตอนนี้มีตั้งหลายเซิร์ฟ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเผื่อใครสนใจ อยากจะเข้ามาเล่นดูนะครับ เซิร์ฟนี้ ก็ลงทะเบียนก็ไม่ยากครับ รอแอดมินมารับ whitelist แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร เยอะแยะเลย นี่ผมก็มาไล่เก็บเลเวลให้ได้เร็วๆอะครับ เพราะเขาคูณไม่เยอะเท่าไหร่นะ คูณไม่เยอะแบบเล่นเน้นเล่นระยะยาวครับผม หายไปไหนหมดหน้าเป็ดเนี่ย ที่อยู่มันอยู่แถวนี้นา มาผิดที่นี่นะ ใช่ไหม เรามาผิดที่เหรอ เป็ดเป็ดเป็ด ก็ถูกนี่ บอสนั่นนะ เวล23น้ำหนักไว้ก่อนดีกว่า เลือดเอาไว้ก่อน เรามีตัวไหน สู้ได้มันแม่มดแล้วมีอยู่ตัวเดียวตอนนี้อุ้ย กลับมาหมามันเป็นแค่ยานพาหนะ เจ้าไม่มีสิทธิ์จะไปสู้อนุบิสผมก็ให้น้อง มันถ้าให้น้องฟักไข่ไว้ให้ผมก็ไปเปิดมาได้นะแต่เลเวล น้อยครับเลเวลเพิ่ง10กว่าเอง ไม่สามารถลงสู้ได้เอาตัวนี้ไปก่อนละกัน กด skill เอา อย่าให้ พาวเราจัดการ โอ้ยโดนไม่เยอะเท่าไหร่โอเค เราจะหลบไหวไหมเนี่ยเซิร์ฟ lag คอยดูจังหวะเอาแล้วกัน ดูมัน ตัดไปเลย ยิงเข้านิดหน่อย มันก็ยังดีกว่าเรายิงอ่ะ ระเบิดใส่ ตุ้ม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  ตัวนี้มันธาตุมืดด้วย ระเบิด ไกลๆก่อนไม่ไหว ไม่รู้ถ้าตัวพาวเราโดนระเบิดจะเป็นอะไรหรือเปล่า โดนเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ ยิงไม่ค่อยเข้าเลย เหมือนมันติดสถานะอะไรสักอย่างอะนะ เราก็ไม่มีตัวอื่นจะมาสู้แล้วด้วย ค่อนข้างจะโอ้ยโดนเกาะแตกเลย แรงจริงๆ เป็นไรยืนนิ่งเลย อยู่คูดาวเหรอ บึ้มใส่มัน โอ้ยแหลกแหลก บึ้มใส่มัน โอ้ฆ่านานมาก skill มันยิงไม่ค่อยเข้าอะครับ มันไม่ชนะทางกัน ผมก็ยังไม่มีพาวตัวไหน ที่จะชนะธาตุพืชเลย พยายามหลบๆมันหน่อยแล้วกัน ลูกระเบิดมันน่ากลัวมากเลย มันฟาดหางแต่ดีนะ เอาแล้วอึดโดนไม่ค่อยเท่าไหร่ มาแล้วมันจะพ่นไอ้นี่ใส่แล้วอีกเปล่า โดนไอ้นี่โดนคัตเตอร์ โดน skill ลมเชือดเฉือน มาเล่นเซิร์ฟที่มีคนมาจากกระตกกระตกอย่างนี้แหละ ลองทำใจให้หน่อย เกมมันยังเพิ่งเปิดออกมาเนาะมันเลยยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวก เรื่องเซิร์ฟเวอร์ อ่ะยิงมาข้างหลัง มีบอลอะไรมั่งเนี่ย มีบอลฟ้าลูกเดียว บอล โอ้ยบอลฟ้าโอ้ยมีบอลฟ้ากับบอลเขียวเอง เอาบอลเขียวนี่แหละจัดการ มาแล้วมันมาแล้วมันมาอีกแล้ว สู้มัน เอ้ยช่วยน้อยอุ้ยโดนคัตเตอร์อีกแล้ว หลบไม่ทันเพราะว่าเซิร์ฟมัน lag อะมันกระตุกอะครับ ถ้าไปเล่นโหมดคนเดียวก็น่าจะพอหลบได้อยู่ นี่มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยกับคนอื่น ก็ต้องยอมรับ ในจุดนี้ เต็มเต็ม โดนล็อกขา ตามเราอย่างเดียวเลย สู้ลำบากไง เราก็ไม่น่ารีบลองเลยเลเวล23คิดว่าสู้ได้ กลายเป็นสู้แบบตึงมือเลย นิ่งนิ่งไว้ เละ ยังนิ่งไว้ดีสุด เราค่อยให้สั่ง อุ้ย ค่อยสั่งให้หยุดโจมตีรอเลือดเหลือน้อยก่อน อย่างน้อยมันก็ยังแทงให้เราได้ ยัง สักหน่อย ระเบิดอีกแล้ว นิ่งไว้ พอแล้วมั้ง โอ้โห 13% เลเวล ต้องลองลุ้นดูจับได้เปล่า สักหน่อยก่อน
โอ้เหี้ยกินแรมไป13
โอเคได้แล้วครับ โอ้ มาพักก่อนละกัน ตอนนี้อนาวิทเราก็จะเลือก15เอง เมื่อกี้ว่าอะไรนะกินแรมเพียบเลยเหรอ
กินแรม13อ่ะ การ์ดจอวิ่ง80%
อ๋อประกาศเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ใช่อยู่มาเล่นเกมใหม่
อ๋อ เออเดี๋ยวไข่ที่ใส่ไว้เดี๋ยวกูไปเปิดนะ
เขียนเล่นกระตุกที่
แค่16คนเองอะ ตอนนี้เราก็ตามล่าหาเจ้าเป็ดให้ครบ10ตัว จะได้ไปหาตัวอื่นต่อครับ ไม่นานลองเลเวล23แล้วเสียเวลาไปตั้งนาน ไก่ไก่ไก่เอาเนื้อไก่ไปกินกับไข่ เป็ดอยู่ไหนบ้างเอ่ยเป็ด กล่องนี้เรามีกุญแจอยู่เปิดได้ ได้ copper key มาอีกหนึ่ง สงสัยต้องไปหาเกาะอื่นแล้วมั้งไปโอ้นี่ไงสองตัวเลย มีสองลูก ใช้มันหมดไปก่อน โดนหัวซะด้วยนะ เอ้า ตายเลย วิ่งไว้อีก
เหี้ยการ์ดจอวิ่ง100
โอ้ไหวไปนะเล่นเกมนั้นนะ
มันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เราเจอเป็ดตัวสุดท้ายแล้วครับ จะได้ครบ10ตัวแล้ว
ทำไมรอบแรกมันเล่นได้วะ มันนี้ก็เล่นไม่ได้แล้ว
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ เป็ด ได้ครบเป็นที่เรียบร้อย อุ้ยเมื่อกี้ได้สีม่วงมาด้วย ปลดล็อกโค้ด อ๋อ ธรรมดาเสื้อธรรมดาเอง ได้หัวเทียนมา2อาหารเราหมดแล้วด้วยสิ เอาพวกนี้ไปทำ ก็กลับบ้านก่อนละกัน W โอ้ประสาทบ้าน ทำอาหารเอาไว้ออกรบต่อ กดผิด เอาลง ไปกลับเข้าค่าย
เล่นไม่ได้เฮีย
กระตุก
พอเปิดแมปไปไกลแล้วมัน
กระตุกเลยล่ะ
กินทั้งแรมกินทั้ง CPU CPU วิ่ง40 50แรม16 16กิกเต็มเลย
อืม มันก็ไม่ไหว
พอยิ่งเปิดแมปไปเรื่อยการ์ดจอ อัดไป95เลยนะ95 80 95 80อยู่ในสวิงอย่างนี้
โอ้โห หนักเกินอย่างนี้
ปล่อยไว้ก่อนให้มันออปติไมซ์ดี
แต่เกมมันน่าเล่นอยู่นะ
อืม
ผลของการแหลก นกบินมั่วซั่วหมดเลย
อืม
โอเคตอนนี้เราก็ไปหาจับตัวที่เรา ยังไม่ครบ10ตัวเหมือนเดิม ตอนนี้ นะเดี๋ยว ดูสิ ต้องไปจับตัวไหนต่อ เต็มแล้ว10นี่ตัวสายฟ้า สายฟ้าอยู่เกาะนี้เลย เกาะนี้แล้วกันนี่น่าจะเดินง่ายหน่อย เรามีวาร์ปไหมนะ โอเคมาตามล่าหาตัวสายฟ้ากันต่อ จุดนี้เหรอไม่น่าใช่มั้งเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดแน่เลย ต้องขึ้นไปอีกหน่อย อ๋อนี่ไงตรงนี้ไง ก็โอเคครับสำหรับ EP ที่ 3 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เล่นต่อไม่ค่อยไหวครับเซิร์ฟเวอร์มันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่มันยังเล่นแล้วมันยังกระตุกอยู่ครับ เอาไว้รอเซิร์ฟเวอร์ดีๆ ที่ว่าเล่นแล้วมันไม่ค่อยกระตุกมากเดี๋ยวผมค่อยไปหา มาเล่นแล้วกันเนาะให้ เพื่อนๆดูกัน ก็ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเอาไว้ต่อกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม